คนเล่น TikTok เป็นคือข่อยบ่ครับ เลื่อน TikTok ไปมาครับว่าสิเบิ่งผู้สาว เดี๋ยวก็มีเบอร์เบอร์ออกมาแน่ มีวิบวับวิบวับออกมาแน่ มีหมอกมีควันออกมาแน่ กว่าสิเห็นหน้าได้ครับ โคตรโดนเลยครับพี่น้อง มึงหวังเป็นนางเอกบ่ครับ นึกว่าเป็นอัมพัชราภาใช่เชื่อบ่ เป็นนางงามจักรวาลตี ฮะ คือเบิ่งยากเบิ่งซ่าแท้เบิ่งหน้านี่เนาะ แล้วบ่พอได้บางบางคนนะ มีเบอร์เบอร์วิบวับวิบวับมาแล้ว หายไปเลยครับบ่เห็นฮอดหน้าครับ แต่มีอันใหม่มานำได้บัดเนี่ย อันใหม่เป็นจังไดฮู้บ่ครับ เป็นเงาครับ โตสีดำเงาสีแดงครับ มีเขาควายออกมาพร้อม เกิดเป็นคนบ่ดีบ่ครับ ฮะ คืออยากมีเขาคือควายแต่เนาะสู มีบ่พ่ออยากเห็นกูอยากเห็นหน้าพอแห้งเห็นแต่เงา เห็นแต่เงาบาลาบาบัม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 บาลาบาบาบัมบัมบัมซ้ำเนี่ย กูอยากเห็นหน้าพอแห้งคือบ่เห็น แล้วยากซ่าครับ มีอันใหม่มาพร้อมครับ เสียเวลาบ่พี่น้อง เสียเวลาทำกินทำกับข้าวบ่ครับพี่น้อง ต้องมานั่งเบิ่งเนี่ย แล้วก็สิเปิดหน้าได้เปิดยากเปิดซ่ากระดอกกระเดี้ย กูอยากเห็นว่ามึงงามขนาดใดเท่านั้นเด้และอันใหม่มาบ่พอเด้ครับ อันใหม่เนี่ย นี่ มีขีดกลางครับ อันนึงขาว อันนึงขาว อันนึงแหล่ อันนึงดำเนี่ย ฝั่งนี้ขาว ฝั่งนี้ดำเนี่ย โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมให้เบิ่งเอ้ยเบิ่งข้างก่อนเอ้ยเอ้ยขาวเด้อขาวโอ้ย ให้เบิ่งข้างก่อนโอ้ยขาวเด้โอ้ยเบิ่งตาเด้อขาวเด้อขาวโอ้ยโอ้ยมึงก็บ่ออกมากมันเร็วๆเนี่ยมันเสียเวลากูเด้ครับสิเฮ็ดกับข้าวแนวกินเด้ครับเนี่ย กว่าสิเบิ่งได้ครับ มึงปึ๊บแม่งสิเปรียงเนี่ยปึ๊บแม่งเสียจบเลยครับบ่ต้องเสียเวลาพี่น้องครับ คนเบิ่งไปก็สิมีกำลังแรงใจบ่ต้องมารอเบิ่งปึ๊บมาโลดให้เบิ่งโลดว่ามันขาวมันดำจังไดเนี่ยบ่ลีลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่เนี่ยโอ้ยมึงเป็นนางงามบ่ เอิ้นเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮึ คักแน่เนาะสู